มาหาวัตถุดิบ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ kinteawfeawjadd โดยเชฟตานะคะ วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำปลาช่อนนา สดน้ำร้อนๆกันนะคะ เดี๋ยวไปตามไปดูกันนะ ว่าทำแบบไหนนะคะ ไปกันเลย อาจ้ามาดูวัตถุดิบกันวันนี้เราจะต้มยำปลาช่อนนากันนะ ได้มาจากตลาดสด ไม่ใช่ตลาดสดเขาเรียกว่าตลาดนัดของป๋า นี่มีเครื่องส่วนประกอบจะมี ตะไคร้ข่าใบมะกรูด กระเทียมหอมแล้วก็ ใบชีใบเลื่อยแล้วก็โหระพาใบข้อ แล้วก็มีพริกเดี๋ยวจะเอาไปย่าง แล้วก็มาบี้ใส่ตอนจบเนาะอ๋อแล้วก็มีมะนาวด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะเราไปทำกันเลย เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ เอาเครื่องต้มยำของเราใส่ลงไปนะจะมีข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริก แล้วก็ใบมะกรูดนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเรามาใส่ปลากันเราให้ขอให้เครื่องต้มยำเราสุกด้วยนะโอเค อันนี้น้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ปลา ใส่ปลาแล้วห้ามคนนะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนเดี๋ยวเรามาปรุงกันอันนี้ใส่รสดีไปนิดนึงนะ เพื่อให้น้ำมันเข้มข้นน้ำซุปมันจะได้อร่อยกลมกล่อมนะ เรายังไม่ใส่มะนาวนะเดี๋ยวเราจะดับไฟก่อนแล้วเราจะใส่มะนาวเราจะปรุงแต่น้ำปลาก่อน อันนี้จะเป็น ใบผักชีใบเลื่อยแล้วใบตะข้อ หรือใบโหระพานะ เดี๋ยว คราวนี้ใส่แล้วก็ดับไฟได้เลยนะ ใส่ได้แล้วก็เสร็จดับ อันนี้เราจะมาบี้พริกใส่กันนะ อันนี้กลัวว่าจะร้อนมือนะ ก็เลยใส่ถุงมือ มะนาว มาแล้วจ้า เสร็จแล้ว ต้มยำปลาช่อนนานะ โอ้โห อร่อยฮุ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ kinteawfeawjadd ของพวกเราด้วยนะ ขอตัวไปกินต้มยำร้อนๆ แซ่บๆ ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย